อ่ะสวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินทุกคน วันนี้เราพามาดูต้นผักหวานป่าที่เราได้ริดใบออกเพื่อที่จะทำยอดนะ แต่ว่าไม่ได้ตัดแต่งเนาะก็มาดูกันมันก็เป็นยอดเยอะมากทุกคน แต่ว่าจะเป็นยอดลักษณะที่เป็นยอดฝอยเนาะหรือว่าเขาเรียกผักฝอยนั่นแหละ นี่คือผักหวานป่าที่เราปลูกแนวรั้ว ระยะชิด อ่ามันไม่ได้ยืนต้นได้แบบนี้ตั้งแต่แรกนะทุกคน คือแรกๆตอนแรกเลยเป็นชะอมทั้งหมดเนาะรั้วนี้เป็นชะอมทั้งหมดเป็นพี่เลี้ยงให้ผักหวานป่าพอผ่านไปเจ็ดแปดปีชะอมมันก็เริ่มตายไปเนาะ ผักหวานมันก็ยังอยู่แต่นี่คือ อ่า ด้วยอะไรล่ะ ที่เราบอกว่าเราอยู่ริมนาเนาะเวลามียาฆ่าหญ้ามีอะไรรากผักหวานก็ไปดูดซึมมาทุกคนมันก็จะแบบเฉานิดนึงเออมามาดูมาดู
อืม
นี่ต้นนี้กำลังฟื้น เนี่ยต้นนี้กำลังฟื้นนี่ต้นใหญ่มากเนี่ยนั่นเนี่ย อายุเก้าปี นะ กำลังฟื้นทุกคนตายบ้างฟื้นบ้างแถมนี้ที่จริงแล้ว ระยะห้าสิบเซนก็พอนะไม่ต้องห่างมากเออเนี่ย มานี่มาโดนมามาเจอต้นที่เขาแข็งแรงดีอยู่ต้นนี้ไม่ได้รับผลกระทบใดๆเนาะจากอ่าสารเคมีค่ะพูดง่ายๆนี่ไงชะอมยังอยู่เลยเนี่ย นี่เราปลูกชะอมเป็นพืชพี่เลี้ยงแนวรั้วเนาะเผื่อใครเอาไปทำตามไงเป็นแนวรั้วแต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงเรื่องอ่ายาฆ่าหญ้าจากพื้นที่ข้างๆเนาะเพราะว่า อ่าเรา ไอ้ผักหวานเนี้ยเขาไม่ชอบสารเคมีทุกคนแต่ว่าเราก็พื้นที่เรามีแค่นี้เราก็จำเป็นมันเป็นความจำเป็นนะที่จะปลูกก็เสี่ยงดวงเอามาเรามาดูมาดูใกล้ๆ ก็ ต้นเนี่ย คือเรารีดใบเรารีดใบแก่ออกหมดเนาะเพื่อทำยอดเนี่ยมันก็จะได้ลักษณะยอดแบบนี้นะคนมันจะเป็นยอดฝอยเนาะ นี่ก็เรียกยอดฝอยเลยแบบนี้นี่ นี่ มันจะเป็นยอดฝอยทุกคน ยอดมันจะไม่ไม่ไม่ยาวไม่ใหญ่มากเนาะ
อืม
แต่ว่ายอดเยอะนะถามว่าเยอะไหมเยอะก็คือวันนี้เราจะมาตัดแต่งไงตัดแต่งให้มันเหมือนต้นอื่นๆที่เราพาเพื่อนไปดู เออ ถ้าถ้าตัดแต่งนะเราก็จะตัดเลยแบบนี้อู้นี่ตายอดเต็มเลยเนี่ย นี่เดี๋ยวเราจำเป็นต้องตัดทุกคน ตัดออกเพื่อให้เขาออกยอดที่ใหญ่ขึ้นนะ ไม่ต้องแบบว่าเสียดายกิ่งมาก ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันยอดอวบเดี๋ยวพามาอัปเดตเนาะ
อือฮึ
นี่ตัดได้ตัดได้เลย ถ้า อ่าเราจะตัดให้แบบว่า อุ้ยฉีกด้วย ถ้าฉีกถ้าฉีกเอาตรงนี้นะ
อือฮึอะไร
อ่ะรับรับมีใครรับยัง
นะ
แป๊บนึง
ให้น้ารับเพราะว่ามือ
เดี๋ยวแป๊บนึงเออถ่ายไว้
แดด
โอเคประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะตัดออกไปเรื่อยๆคือเราจะตัดให้มันดูแบบ แบบ เหลือแต่กิ่งใหญ่ๆเพราะว่ากิ่งให้ยอดที่ออกมามันเป็นกิ่งกระโดงเนาะ
ใช่
ประมาณนี้เห็นไหมเห็นไหม
อืม
เนี่ยถ้าอย่างนี้ก็คือตัดได้เลยอุ้ยทิ่มจักรแล
เฮ้ย
อันนี้เราตัดนี่เลยเนาะ
อ๋อ
อุ้ยตัดไม่ได้อะ
ใหญ่ไป
มันใหญ่ไป
ไม่ใช่เลื่อย
เออต้องใช้เลื่อย คือเราจะเอาแค่มือเอื้อมถึงนะทุกคนถ้ามือเอื้อมถึงเราจะตัดตรงนี้เนาะตำแหน่งนี้นะ
อ๋อใช่
เออ แล้วยอดต่อไปจะเป็นกิ่งกระโดง จะเป็นยอดใหญ่ๆเหมือนที่เราพาเพื่อนไปดูนี่แหละ ประมาณนี้ เราจะเราจะเลิกทำยอดฝอย แล้วกันแล้วทุกคนเราจะเปลี่ยน เปลี่ยนมาเป็น ยอดใหญ่ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเสร็จเดี๋ยวค่อยมาดู
อ่ะ
เออเบรกก่อน
ค่ะยัง
เออเห็นชัดแล้วเห็นเยอะแล้ว อ่าทุกคนนี่คือ เสร็จแล้วเบ็ดเสร็จเสร็จสิ้นเราตัดแต่งเรียบร้อย และประมาณหนึ่งสัปดาห์เนาะ เราจะมาดูผลงานกันว่า ตัดแต่งแบบนี้แล้วจะได้ยอดอวบๆเหมือนที่โม้ไว้หรือเปล่า <laughs> ตามนั้นเนาะอ่ะลองไปทำกันดูนะทุกคนนะถ้าอยากได้ยอดฝอยก็รีดใบออกเฉยๆเนาะเหมือนเรียกอะไรเด็ดใบนั่นแหละเนาะ แต่ถ้าอยากได้ยอดอวบๆด้วยเออยอดอวบยอดใหญ่มันจะมีน้ำหนักมากขึ้นก็ต้องมีการตัดแต่งนะทุกคนนะ นี่มันตาแบบนี่ตายอดเต็มไปหมดเลยเต็มต้นอ่ะเป็นเขียวๆเต็มต้นเลย
เดี๋ยวมา
ดูไม่เห็นไม่เห็นหรอกมันมันเป็นตาเล็กๆไงแต่ตามันเยอะมากคือโดนไม่ได้เลยเนี่ยตามต้นมันเนี่ยตาเขียวๆขึ้นเนี่ยยอดมันจะขึ้นเยอะอ่ะ
อืม
จบสำหรับคลิปนี้ที่เราพาเพื่อนมาดูเลยว่าเออเราริดใบเฉยๆริดไว้ให้ดูแล้วว่า เวลาริดใบเฉยๆอ่าทำยอดอ่ะยอดมันจะเล็กเนาะต้องมีการตัดแต่งด้วยยอดมันถึงจะอวบจะใหญ่นะคนจะได้น้ำหนักดีอ่าสำหรับใครที่สงสัยอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคนนะ อ่า ปลูกริมรั้วเห็นไหมระยะชิดเลย ปลูกระยะชิดเลยนะห้าสิบเซนเนาะประมาณห้าสิบเซนเนี่ย ปลูกง่ายทุกคนผักหวานป่าสามารถปลูกได้แต่ต้องมีพืชพี่เลี้ยงนะย้ำว่า สามปีแรกต้องมีพืชพี่เลี้ยงทุกคนนะ เออหลังจากนั้นคืออันนี้คือแปดเก้าปีแล้วพืชพี่เลี้ยงมันตายก่อนแล้วเออ ชะอมทยอยล้มหายตายจากไปผักหวานป่าก็ยังคงอยู่ทุกคนจะอยู่กับเราไปอีกหลายสิบปีอ่ะถ้าใครสนใจจะปลูกผักหวานป่าสอบถามเพิ่มเติมทุกคนหรือไม่ก็สั่งซื้อมาได้เนาะเรามีกิ่งตอนพร้อมจำหน่าย อ่าเมล็ด มีคนถามสอบถามเมล็ดมาแอดบอกว่าไม่มีไม่มีคำว่าไม่มีคือเดือนนี้ไม่มีนะทุกคนเมล็ดจะออกพฤษภามิถุนาเด้อ ก็สอบถามมาไว้ได้อ่าสั่งจองไว้ได้อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละทุกคน